สวัสดีจ้า คือสูงแท้บ้านนี้
ลูกมันใหญ่กว่าเก่าได้
ลูกใหญ่กว่าเก่า โอ้ ลูกใหญ่กว่าเก่าได้บัดนี้
แม่มาแล้วใหญ่กว่าเก่า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอ้ หลับตาเพื่อๆ พอดี โอ้ พอดี ฮะ สวัสดีจ้า ฮัลโหล กินหญ้าหรือยัง วันนี้กินหญ้าหรือยัง วันนี้ กินหญ้าหรือยัง ฮะ กินหญ้าหรือยัง ทั้งสูงทั้งยาว มาย่างกับพี่ดู ย่างมาดู ย่างมา ย่างมา ย่างมาเร็ว ย่างมาหาดู ย่างมา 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 ย่างมาพี่ ย่างมา เออ <laughs> เอ้ย เอา ย่าง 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 นี่ สูง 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 เอา ตัวนั้นเดี๋ยวบ่ลุกบ่ ลงมาเบิ่งดูตัวน่ะ ลงมาเบิ่งดู 2 เมตรพอดียาวเนาะ สูงนี่ 140 50 150 พุ้นละ ความสูง สูงขนาด เอาลงมาดู ตัวนั้นลงมาดู แม่ ตัวแม่ลงมา เอา โชว์หุ่นหน่อย โชว์หุ่นหน่อย มาเร็ว มาเร็ว มาโชว์หุ่นด้วย โชว์หุ่นด้วยนะคะ ใหญ่กว่าเดิม ลุก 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 ลงมา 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 โชว์หุ่นด้วย โชว์หุ่นด้วย มาเร็ว มาเร็ว มา มา ลุก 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 หูยาว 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 มา มา หูยาว มาเร็ว มาเร็ว ลุก ลุก มาเร็ว มาเร็ว มาลุก ลุก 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 มาพี่ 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 มาเร็ว เอ้า คือเว้า คือเข้าใจเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งก็เป็นเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งก็เป็น เดี๋ยวมาเบิ่งก็เป็น ตุ้ย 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 หันหน้ามาดู ตุ้ย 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 ตุ้ยอยู่บ่นี่หัน ฮะ ตุ้ยแล้วบ่ เพิ่นมีลูกอัน 4 เดือนพุ้นเด้ 5 เดือนเนาะ บราห์มันว่าซั่นในท้องเพิ่น ตุ้ย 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 มาพี่ หันหน้ามาพี่ มาเร็ว มาเร็ว 5 เดือน บราห์มันว่าซั่นในท้อง ตุ้ย ตุ้ย อยากออกบ่ จอยจอย แม่จอย แม่จอยแม่จอยลุกลุกแม่จอยแม่จอย แม่จอย โอ้บามันในท้องว่าซั่นสมแล้วบามัน5 เดือน ตุ้ยตุ้ยตุ้ย ตื่นอยู่บ่กองน่ะตุ้ย ตุ้ย ตุ้ยตุ้ย อย่าเต้นมานี่เด้อสูงแท้ สูงเกิน อย่าเต้นมาได้ กายกองบ่ได้เต้นมานี่ตุ้ยเอ้ย ตุ้ย ตุ้ยตุ้ย ตุ้ยตุ้ย ตุ้ยตุ้ยหันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่ตุ้ย ตุ้ยตุ้ย โอ้บ่ได้ยินชื่อบ่ บ่ได้ยินชื่อบ่ตุ้ย หันหน้ามาตุ้ย จอยจอย แม่จอย แม่จอย จอยจอย มาพี่จอย ย้ำมาพี่ย้ำมาพี่จอยจอย ย้ำมาพี่มาพี่มาเร็ว มาพี่มาหากองพี่มาเร็วมาเร็ว มายังมาย้ำมาสูงสูงหัวนี่ก็ดี สูงจน กายหัวคนไทยเลย2 เมตร 2 เมตร 10 เซน20 เซนพุ่นละ ท้องว่างว่าซั่นตัวนี้ตัวจอยนี่ โชว์หน้าโชว์หน้า โชว์หู โชว์หูโชว์หน้า ขยับมาพี่แน่ขยับมาขยับมา ขยับมาไปไกลบ่ได้ยาน ไกลเกินยานยาน ไกลเกิน จอย จอยจอย มาแน่จอยจอย จอยเอ้ย แต่สูงเด้บ่ได้จอยได้ซื้อเพื่อซื้อจอย ตอนซื้อมาหันมันจอยเนาะ ตอนนี้มันสูงมันใหญ่ก็บ่ได้จอย แต่ท้องหักว้าง มันห่าวหลายท่านมันห่าวมันหืนหลาย มันก็เลยเลยแท้งลูกเลยรุดลูกรุด มันห่าวหลาย ตัวจอยนี่ จอยจอย แต่ไม่จอยเลย จอยแต่บ่จอย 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 มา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  มาหากันละหากันละเอออย่ากระโดดหัวออกมาเด้อ ตุ้ยเด้อเด้อตุ้ยเด้อ ตุ้ยตุ้ย อย่ากระโดดออกมาเด้อตุ้ยเด้อตุ้ยนี่ท้องบามันในท้อง มีในท้องมีบามัน 4-5 เดือน นะตุ้ย เดี๋ยวยืนเฮี้ยงกันเลย สองแม่ลูกนี่ สองแม่ลูกนี่เฮียงกันชับแลบเลยแพงกันเนาะไปน้ำกัน ต้องเอาไปน้ำกัน แยกกันบ่ได้ขึ้นฮอดกันต้องเอาไปน้ำกันเลย อันนี้มาเฮียงกันชับแลบอยู่ โอ้ พากันยืนชมอัน วิวเซ้ออยู่ลมพัดเย็นวีวี โอ้เด สูงเจินเถิน ลมพัดวีวี มันอยู่ในโฮมมันบ่แดดเนาะ ลมพัดเย็น คักอยู่บ่ น้องจอย แม่จอย อันนี้ค่ะถ้าสนใจเพิ่นก็ขายอยู่เด้อค่ะ ถ้าอันราคาอัน พอฟังกันดีซั่นถ้าเว้าถือกันนะเพิ่นก็สิขายอยู่อันนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จ้า สวัสดีจ้า หูยาว หูยาว ยืนเฮียงกันเลย เออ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  เออมาเลยมาเลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย กินห้ามอยู่บ่คะ
กินอยู่กินมือกินมือบ่ให้กินแล้ว
โอ้ ไอ้กินห้ามอยู่ กินหญ้ากินห้ามเนาะอันนี้เพิ่นยางน้ำบ่
อย่างน้ำ
ยางน้ำหรือยังคะ อยากน้ำหรือยังจอยจอยกับตุ้ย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  ตุ้ยตุ้ย ตุ้ยตุ้ย ตุ้ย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  ตุ้ยตุ้ยตุ้ย ไปแล้วไปแล้วกินน้ำแล้วไปกินน้ำแล้วไปแล้วจอยไปแล้วโอ้ตุ้ยไปแล้วตุ้ยไปแล้ว ตุ้ยไปแล้วตุ้ยไปแล้ว อันนี้จอยอ่ะจอยไปกินน้ำไปกินน้ำเลยจอย กินน้ำเลยจอย บ่อยากน้ำบ่ จอย จอยจอย บ่อยากน้ำที่จอยจอย จอยจอยจอย มาเลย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  มาเลยจอย
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยไปไปตุ้ยตุ้ย ไปหาจอยไปหาจอยหาจอย หาจอยหาจอย เดี๋ยวห้ามใส่น้ำพร้อม เอากินเลยจอยกับตุ้ย ลุยเลยผู้ใด ลุยเลยหำกับน้ำ ถ้ามันเอาใส่แต่หำมันจะเข้าตาดิ เอาน้ำใส่น้ำ ถ้ากินแต่หำนะมันจะเข้าตามันจะเจ็บตาพุ่นนะมันเป็นผงมันจะปลิวเข้าตาที่เอาใส่น้ำให้กิน ดูดกินน้ำในกินห้ำแน่พุ่นนะถึกใจขนาดเลย ถึกใจบ่ตุ้ย จอย แม่จอยแม่ตุ้ย ตุ้ยตุ้ย เออ เอากินกิน บ่ได้ไปอันทางนอกบ่ได้ย่างโซ่หุ่นเนาะบ่ได้ออกไปย่างอันออกกำลังกายพุ่นนะหมดเลยพุ่นเด้ หมดเลยหมดเลย โอเคหรือยัง โอเคหรือยังหิวยัง ไม่หิว กินน้ำแล้วไปนอนบ่นี่ไปนอนเลยบ่ กินน้ำแล้วจะไปนอนเลยบ่ สนใจก็ทักมานะคะเดี๋ยวจะเอาเบอร์กับอันราคาลงนะคะ เดี๋ยวจะเปิดราคาแล้วค่ะ กินเฮี้ยงกันเลยพอดีกินน้ำกับหำใส่ เอาหญ้าให้ธรรมชาติหญ้ากับธรรมชาติ เลี้ยงธรรมชาติอยู่ สูงเท่ากันเลยผู้แม่กับลูก อันนี้แม่กับลูกนะคะ ข้างขวานี่จะเป็นอันชื่อตุ้ยมีท้องลูกบามันในท้องนั่น ตัวแม่นี่ท้องว่างนี่ จอยแม่จอยนี่ท้องว่าง โอ้กินละเก่งเนาะสิเบิดละพอดี ตัวใหญ่เนาะมันกินหลาย ตัวใหญ่กินเยอะ ดูนะ กินเร็วขนาดพุ่นละจนสิเบิดละ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า รักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า
น้ำกับบ่มา น้ำกับบ่อยู่ได้กับบ่มาบ่อยู่ได้กับมา